พอเรามาเจออีกทีรู้ข่าวดีตอนเราอยู่ข้างนอกกันแล้ว
อยู่นอก
ใช่
แต่ต้องแต่ต้องเราต้องมาคุยเรื่องนี้หน่อยเรื่องที่
อ่า
อืม
โยเคยไปเล่ารายการเนี่ยบอกว่าที่ตีหนุ่มโทรมา
อ่า
ขอชุดหนึ่ง
ที่จะเคลียร์ที่เรา
อ่าอ่า
อืม
เออเนี่ยเนี่ยคือเราคุยเรื่องนี้จะจ่า
อ่า ไอเรื่องเนี้ยไอเรื่องเนี้ย
เออ
โอ้เพราะเพราะว่าผมมีเหตุผลไง
นะ อ่าอ่าไอเรื่องนี้อ่ะคือครั้งแรกเลยดีกว่า
อ่า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เราเราสภาพแบบนั้นนะมึงตบกูกระทืบกูไอ้มึงบอกกูเนี่ยมันเบาๆพอแล้วอ่ะอ่ะตามเราเราเราพูดตรงนะตีหนุ่มในวงในบ้านมดเอ็ก
อ่า อ่าอ่า
ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผิดอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยกูเป็นกลางนะไอโยก็ทำเกินกว่าเหตุ
ทำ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 เยอะทำเยอะทำเยอะทำ
ถูกป่ะเพื่อน
กูก็ลงมาบอกมึงตั้งแต่วัน
เยอะทำเยอะทำเยอะ ทำเยอะทำเยอะ
เออก็ใช่ก็เนี่ย
วันแรกแล้วถูกป่ะ
คือ
คำว่าเพื่อนอ่ะแต่ไอเนี่ยมันก็เกินไปคือมันเมา
เยอะมากเยอะ
เมา
มันก็เวีย
เวียอ่าอ่า
เบียร์ไอเนี่ยคือต่างคนต่างอยู่แล้ว
ใช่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 
เนี่ย ตรงนี้คือเราเป็นกลาง
แต่เราแต่เราก็คิดกับกันว่าโยม
เราเป็นการเราเป็นการ แต่ความคิดของโค้กคือว่า
ทำเกิน
เออ
น้อยใจ
ไปหรือเปล่า
น้อยใจคำว่าเพื่อน
เออเพราะกูก็
คำคำว่าเพื่อนเว้ย
เออ
เพื่อนมึงจะบอกว่าในบ้านมาบอกมึงกูก็ในบ้าน
ไอ้เหี้ยและตีคู่กันด้วย
ใช่แล้วกินข้าวด้วยกันเออใช่ก็
เราก็บ้านเดียวกัน
เออไอ้เหี้ยไอ้ว่าคือว่ามันน้อยใจนิดนึงแค่นั้นเองครับว่า
คือบ้านเดียวกัน โอ้ยแล้วเพื่อนทำผมไอ้ผมเวียผมตบตบกระทืบผมเอ้ยกูผิดคือเอามันมันปกติอ่ะคือกูก็กูผิดกูขอโทษประมาณนั้นใช่ป่ะเพราะเพื่อนเราทำแต่ถ้าคนอื่นทำเราไม่ยอมใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่คือ มันก็อาจ อืมมันก็อาจเป็นกรณีที่แบบว่าน้อยใจของโค้กใช่ป่ะ
คือตอนนี้ผมผมยอมรับผิดตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่าคือ
ถามถามเองมันดู
อ่าก็ก็ก็คือที่โก
ผมก็ผมอ่ะก็ขอโทษมาตั้งแต่วันแรกแล้วที่มีเรื่องปัญหาว่าเออถ้ามึงพูดมาแบบเนี้ยมันจริงแต่ว่าอย่าลืมว่าวันนั้นความโมโหและกูเมา
ใช่
ทุกคนทุกคน
มันก็มันก็เมา
อืม
ก็ต่างคนต่างเมาได้แหละ
มันก็เลยทำอะไรก็บอกว่ามันมันตัวนี้
อืม
โอ้โห
มันบ้าพลังใช่ไหมแล้วมันเป็นคนบ้าพลัง
ใช่ มันบ้าอยู่แล้ว
เออ
มันบ้า
บ้ามากด้วยสัส
มันบ้าพลังแต่มันไม่ดูเราหรอกว่าแต่ความเมาอะแต่ความเมามันไม่
มากด้วยเออเออมันบ้ามากด้วยใช่แล้วสภาพมึงแบบไหน แต่ก่อนนะมึงยังผอมกว่านี้อีกโอ้โห
ก็ผมผมผอมแล้วก่อนผอมมากแล้วอยากจะได้เนี่ยที่รูปที่ใครเคยเห็นรูปผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โห ผอมก็พิบหายขนาดกูหนาหนายังสู้ไม่ได้เลย
จริงจริง แต่โยก็แบบนี้เลยหุ่นมันก็แบบนี้
ผม เนี่ย
ไอ้เนี่ย
นะหุ่นมัน
กู
ตลอดอะ
ได้แบบไหนอะไรนะ
กูเนี่ยอย่างเงี้ยกูไฟกับมันสามสี่รอบอ่ะ
ต้องใช้ของ
เออต้องใช้ของอ่ะ
เอ็กอะ
แม่งแทงอยู่เลย
กูต้องรักแทงอ่ะ <laughs> จริงจริง
มันเหนื่อย
เออโอ้ใครจะไป
อืม
อ่า
สู้มัน
อืม
เอออย่างนี้เรา
มันไอ้เหี้ยมันยกการทุกวัน
อย่างนี้แหละคือมันก็คือว่าเป็นการเข้าใจกันแล้วนะครับตอนนี้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทั้งหลาย
แล้วเราก็ไม่ได้เจอเลยตั้งแต่นั้นมา
เราก็ไม่ได้เจอกันเลย
ตั้งแต่ไม่เจอเลย
พอเรามาเจออีกทีรู้ข่าวดีตอนเราอยู่ข้างนอกกันแล้ว
อยู่นอก
ใช่
แต่ต้องแต่ต้องเราต้องมาคุยเรื่องนี้หน่อยเรื่องที่
อ่า
อืม
โยเคยไปเล่ารายการเนี่ยบอกว่าที่ตีหนุ่มโทรมา
อ่า
ขอชุดหนึ่ง
ที่จะเคลียร์ที่เรา
อ่าอ่า
อืม
เออเนี่ยเนี่ยคือเราคุยเรื่องนี้จะจ่า
อ่า ไอเรื่องเนี้ยไอเรื่องเนี้ย
เออ
โอ้เพราะเพราะว่าผมมีเหตุผลไง
นะ อ่าอ่า
อ่
ไอ้เรื่องนี้อ่ะคือครั้งแรกเลยดีกว่าอันนี้คือเรื่องเกิดจากผมเองแหละ
อันนี้ออกมาแล้วนะ
อัน
ออก
คือ
นี้อันนี้
มาแล้ว
ต่างคนต่างออกมาแล้ว
คือออกมาคือออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ยโยโทรมาหาผมใช่ป่ะบอกว่ามีเรื่องกับโค้กข้างในอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแล้วผมก็เลยโทรไปหาโค้กเออเป็นเรื่องราวเป็นมาไงใช่ป่ะผมก็ฟังฟังข้างเดียวฟังฟังข้างโค้กว่าเออโยไปกระทืบโค้กความคิดของผมคือว่าอะไรรู้ป่ะไอ้ห่ามึงคนในบ้านเดียวกันไอ้เหี้ยมึงไปกระทืบได้ยังไงไม่พอใจไอโยตอนนั้นผมบอกเลยว่าไม่พอใจมึงนะเว้ยเรื่องที่มึงกินอยู่ด้วยกันและทุกอย่างสามารถทานทุกอย่างคือคืออยู่ของเราหมดแล้วทำไมต้องไปกระทืบใช่ป่ะแล้วผมก็พูดแบบตรงๆเลยนะผมขอชุดหนึ่งหมายความว่าจะให้ยุติกันไม่อยากให้สองคนเนี้ยตอนนี้อยู่ข้างนอกเจอกันถ้าเจอข้างนอกนะตอนนั้นนะมีเรื่องกันแน่
อืม ความหมายของเจ๊คืออยากให้จบ
มีเรื่องกันแน่ตอนที่ยังยังไม่เคลียร์เจอกันข้างนอกมีเรื่องกันแน่แต่ผมอยากเคลียร์ให้มันจบผมก็เลยต้องปรึกษาและผมก็เลยเป็นคนพูดเองว่าโค้กถ้าเกิดกูขอให้มันจบได้เนี่ยมึงไม่ต้องยุ่งได้ไหมกูจัดการไอโยให้กูขอไอโยชุดหนึ่งซึ่งโยมีสปิริตมากมันยอมยอมให้กูจัดให้ชุดหนึ่งเพื่อให้จบแต่กูมานั่งคิดอีกทีหนึ่งนะความคิดกูเลยขึ้นมาในสมองอีกนี่ก็น้องนี่ก็น้องและกูไม่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถ้ากูไปตบไอโยจะเหมือนกูเข้าข้างมึงมาเกินไปเกินไปไหม
อ่า ใช่
ใช่ผมบอกที่หนุ่มแล้วทำไม่ได้ที่
ถูกพี่
เออ
หนุ่มทำกันไม่ได้
กูถามแค่นี้ใช่ป่ะกูก็เลยโทรมาหามึงไหมโยกูทำไม่ได้เว้ย
เออใช่
ผมผมบอกพี่อย่างนี้พี่โทรบอกผมว่าตอนนั้นผมไม่รู้นะที่ผมเล่าไปเพราะถ้าพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าผมคือที่พี่ผมโทรคุยกับพี่ปุ๊บพี่บอกผมว่าไอโยไอโค้ชบอกให้มึงมอบชุดหนึ่งจบไป
ใช่ป่ะ แต่กูทำ
อ่า
อ่า
ไม่ตอนแรกยังบอกผมก็เลยบอกพี่พี่พี่ผมถ้าพี่ให้ผมมอบเนี่ยไอโค้ชกับผมไม่มอบหรอกแต่ถ้าพี่จะทำผมอ่ะพี่พี่ชายผมที่ผมนับถือเนี่ยผมให้พี่ผมให้ได้
อ่าใช่
แต่ถ้าผมให้โค้ชผมให้ไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้หรอกวันนั้นน่ะต่างคนต่างก็คิดว่าต่างคนต่างไม่มีใครผิดหรอก
ใช่ อ่าใช่
จะให้ผมมามอบได้ยังไงถูกไหม
ใช่ แต่ความคิดของกูคือกูต้องการให้จบกูต้องการให้จบโค้กนี่นะกูตบไปโยไปทิ้งแล้วนะโอเคนะมึงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมความคิดของผมคืออย่างนี้
อ่า
เออเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจป่ะ
แล้วผมต้องบอกก่อนทำไมวันนั้นผมถึงถึงพูดไปอย่างนั้นว่าเฮ้ย
แต่ อ่า
เออ
ผมขอชุดหนึ่งหน่อยหนุ่มเพราะว่าหนึ่งความแค้นมันยังกุยังกุอยู่
เพิ่งออกมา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 
ใช่มัน มันกุอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยมึงทำกูขนาดนั้นเลยพอเรารู้ความจริงทั้งหมดเลยอ่ะทั้งหมดเลยเพื่อนมันเล่าแบบแต่เราไม่รู้สาเหตุที่มันทำเราไงเนี่ยอย่าง
อ่าใช่ อืม
อืม
วันเนี้ยมึงมาเล่าปุ๊บมันรู้เลยรู้สาเหตุอ๋อกูแบบนี้เหรอวะ
อืม
อื
อืม
อ๋อกูแล้วผมเมาไหมผมก็เป็นอีกร่างหนึ่งเหมือนกัน
ม ก็คือก็คือเราเราเราไม่รู้ไงเพราะ
ต่าง
ใช่
เราเพราะความเมาอ่ะเรา
คนต่างไม่เข้าใจไง
ใช่
ไม่เข้าใจกันนะ
อืม
ใช่สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ผมมาเบาลงแล้วก็มาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนแม่งให้เกียรติเราตรงที่ว่าโยไปออกช่องช่องหนึ่งแล้วกัน
อ่า
อืม
ไปออกช่องหนึ่งแล้วเล่าเราก็รอดูอยู่ผมลุ้นเอาผมลุ้นผมลุ้นดูว่าถ้าคำว่าเพื่อนยังมีถ้ายังมีกันอยู่นะผมก็จะให้เพื่อนและสุดท้ายโยไม่เล่าไม่เล่าจริงๆ
อืม <laughs> อืม
ไม่เล่าในแผนที่เราฟังผมคุยคุยวันเอ็กตลอดเฮ้ยวันเอ็กไอโยไม่เล่าเว้ยเฮ้ยวันเอ็กเออดูมันก็ไม่เล่านะเว้ยทั้งนั้นที่ถามถามว่าโยทำได้ไหมทำได้แต่โยไม่ทำมันซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออโอเคความเป็นเพื่อนแกมีกับผมอยู่แต่คือจะถึงเวลาตอนไหนแค่นั้นแหละ
นี่ นี่ อืม อืม
แค่นั้นเอง
ใช
ที่เราได้มานั่งคุยกันแล้วผมเนี่ยผมก็เป็นตัวจุดประกายอันนี้ผมก็ต้องเป็นผมก็ต้อง
่
มึงต้องผิดตรงนี้ด้วยเพราะมึงเป็นคน
ผมผิดตรงนี้ผิดตรงนี้แต่จุดแต่ถามว่าจุดประกายที่นี้คือเราเล่าในสิ่งที่เราโดน
คนจุดประกาย เออ
และเล่าในสิ่งที่เรารู้
มึงผิดตรงที่มึงไปเอ่ยชื่อ
อ่ะเราเรา
อ่า
นั่นน่ะ
ใช่เราผิดตรงนี้ว่าเราไปเอ่ยชื่อทำให้เป็นกระทู้ทำให้โยแบบว่าต้องต้องโดนโจมตีนู่น
นั่นแหละ
อ่า
นี่นั่น
เออ
อ่า
เราผิดในในการที่เพื่อนมันต้องทำงาน
อ่า
เออ
ใช่
เราแต่เราไม่ได้คิดอื่นใดนะปุ๊บเราก็รู้สึกนั่นแหละอย่างที่บอกไม่
ไม่ดี
เออรู้สึก
ดีเ
ไม่ดีรู้สึกไม่
ไม่ดี
ออรู้สึกไม่ดี
ดีรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ดีอ่า
รู้สึกไม่ดี
ไอโยมันก็เลยมันก็เข้าใจคนว่าพอมันมีชื่อมันออกมามันโดนกระแสโจมตี
อืม
มันก็ต้องออกไปแก้กระแสมัน
มันก็เลยมาแก้
เออมันก็เลยออกไปแก้กระแสคือแต่
นักกล้าม
ทั้งทั้ง
มันจริงมันจางอ่ะเออ
แต่เราไม่รู้ไงในขณะเดียวกันเราไม่รู้เราคิดว่าเราโดนอ่ะเราเล่าว่า
เอ
เออแต่
เราโดนอ่ะ
อ
ไอ้โค้กที่มันเล่าอ่ะมันคิดว่ามันเล่าในโดน
เออ
เออ
มันคงไม่มีอะไรหรอก
เล่าว่ากูโดน
เออ
แกฟังผมไหมเพื่อนทั้งทั้งที่ในใจผมผมไม่ไม่เล่าเลยนะเว้ย
เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามึงออกมามึงอยากให้มันจบแล้วอยู่แล้วทุกอย่างมึงอยากทำงานมึงก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่ที่บอกที่นุ่มมา
ไม่เอ่ยเลย เออ เออ ผมมันไม่เล่าเลยไม่เอ่ยแล้วอยู่ๆมาปุ๊บมีเพจมาปุ๊บเล่ามีเอ่ยมามีอะไรมาแล้วกระทู้มันมาลง
เออ
ทัวร์มายิงที่ผม
อื
แล้วพวกกระทู้พวกนี้มันตัดแต่ช็อตที่แบบเรา
ม
ใช่
พูดไม่ดี
อ่
เออ
เราพูดไม่ดีเข้าใจไหมพวกพวกนี้ถึงบอกว่ามันมันเป็น
าใช่
มัน
กระแสมันเป็น
กระแสเนี้ยโซเชียลมึงต้องศึกษาดีๆเว้ยกูโดนมาหมดแล้วจนทุกวันนี้กูไม่ค่อยอยู่โลกโซเชียลแล้ว
คือ ตอนเราเท้าความอ่ะมันไม่ตัดมาให้หมดมันมาตัดตรงนี้ว่าปุ๊บคำว่าโยนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามึงคือ
อืม อ่า มึงไม่เอามาทั้งหมด
มึงไม่เอามาทั้งแผงเลยว่าเขา
เออไม่เอามาทั้งแผง
มึงเอาตอนเอาตอนที่จะต้องมีปัญหา
เล่าตั้งแต่แรกมายังไง
แล้วถามว่าก่อนที่ผมเล่าผมไม่ได้ว่าเฮ้ยเอาความนึกคิดเราแล้วเว้ยเพื่อนผมเล่าเฮ้ยเอ็กวันนั้นเป็นยังไงถูกไหมเพื่อนวันนั้นเป็นยังไงอันนี้ไงกูเพราะกูต้องเล่าแล้วเพราะกู
เออ
อ่า
ต้องเล่าแล้วในวันที่เราต้องโดนเราต้องเล่าแล้ว
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
แต่
เออ
ใช่
แต่
คือเราเราถามหาข้อมูลก่อน
สรุปเลยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆรายการทุกๆช่องทางหลายๆอย่างที่มันมีกระทู้มีรายการมีสื่อมีอะไรทั้งทุกๆช่องที่ทำให้เรามีวันนี้
อ่า เพราะ
ใช่ได้มาคุยกัน
เออนี่แหละถูกต้อง
ที่ทำให้เรามีวันนี้
มันคือเรื่องจริง
มันคือ
มันคือเรื่อง
มันคือ
เรื่องจริง
จริง
เรื่องจริงเพื่อน
ทุกคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีทุกช่องที่ทั้งที่ผมออกและทั้งที่แกออกมันทำให้เราได้มามีวันนี้
อืม
ได้คุยกันใช่
ไม่ว่าคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยมันจะโจมตีอะไรยังไงอีกต่อไปนี้เราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไง
แต่ อืม
เอาง่ายๆเลยดีกว่านะ
แต่สื่อทุกสื่ออ่ะผมอยากจะบอกแล้วว่าเวลาเอาไปออกอ่ะพยายามเคลียร์ให้ให้กระจ่างด้วย
เออ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
ไม่ใช่เอาไปเป็นบางตอนไปอะไรไปไปเคลียร์แบบเคลียร์ต้องให้กระจ่าง
เคลียร์เนี่ยผมขอบอกเลยที่ทุกคำที่พวกผมพูดเนี่ยไม่ใช่ไปตัดเอาเฉพาะคำที่ไม่ดีเพื่อที่จะทำให้คนเขามาทะเลาะกันเพราะพวกผมทุกวันนี้อยู่กันด้วยการทำมาหากินครับ
อืม
อืม
ยังไงพวก
ไม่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 ได้อยู่แบบนักเลงเกเรเหมือนแต่ก่อนแล้วพี่น้องกันทุกคน
ยังไงพวกผมก็คือเพื่อน ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกจริง
แต่กันไม่ขาดครับคุณจะมาปั่นกันยังไงก็แล้วแต่เลยครับแต่ว่าพวกผมอะสามารถคุยกันเองได้คุยกันรู้เรื่องผมคบกันมาเป็นเป็นสิบยี่สิบปีและอยู่ในจุดที่ลำบากกันมาด้วยกันพวกคุณไม่รู้ขออย่างเดียวครับคอมเมนต์สวยงามเพื่อนผมและพี่น้องทุกคนจะได้มีความสุขและพวกคุณก็จะมีความสุขจากพวกผมด้วย
ๆอืมเพราะผมโตกันแล้วคือว่าออกมาแล้วผมคิดทำกันมาหากินกันอย่างเดียว
โตแล้ว ใช
จุดมุ่งหมายของพวกเราตอน
่
จุดมุ่งหมายคือ
นี้มันไม่ได้คือการแก้แค้นมันไม่ได้
ใช
ไม่ใช่
ก็คือว่าการที่เราจะต้องแบบว่าเฮ้ยเจอโจทย์กูต้องทำเจอคนไม่ชอบกูต้องเล่นคือจุดประสงค์เราคือขอจุดยืนในการที่เราหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวแค่นั้นเอง
่ ใช่ ใช่ทุกคนทำมาหากินหมดมีลูกมีเมียหมด
ใช่ไปไหนมาไหนไม่ต้องมาหลบหลบต้องไม่ต้องมานั่งพกปืนพกของพกมีดเราต้องการแค่นั้น
ใช
เราถึงทำเนี่ย
่
อี พี แบบนี้ขึ้นมาให้เคลียร์ใจแล้วก็ทำให้ทุกๆคนได้เห็นว่าเอ้ยเราโตกันแล้วทำมากินดีกว่า
อ่า
ใช่
ใช่ไหม
เรื่องจริงที่เราต้องทำมาหากิน
เรื่องจริงที่เราต้องเริ่มต้นกันใหม่ต้องจูงมือกันใหม่จูงมือกันใหม่
ใช่ ตื่นมาเนี่ยมึงต้องคิดแล้วว่าวันนี้จะหาเงินเข้าบ้านได้เท่าไหร่คิดแค่นี้
ใช่
คือว่าคนข้างหลังเราจะกินอะไร
ไม่คิดมาก เอ
อืม
อ
ลูกเมียเราจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตที่ผมที่ออกมาก็ขอขอบคุณสังคมด้วยที่ให้โอกาสพวกผม
ใช่ ใช่สังคมเนี่ยแหละ
ที่ให้พวกผมมีจุดยืนทุกวันนี้เข้าใจปะ
นี่แหละสังคมอ่ะสำคัญเลย
ตัวลายๆเนี่ยสมัยก่อนอ่ะเดินไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับบอกตรง
นะแต่ทุกวันเนี้ยพอมีกาลครั้งหนึ่งขึ้นมา
อ่า
ทำให้พวกตัวลายมีจุดยืน
มีทำมาหากินได้
มีทำมาหากินสังคมให้โอกาสก็ขอขอบคุณด้วย
ใช่
ในยุคสมัยนี้ถ้าอ่ะโอเคผมมาแก้แค้นโยอ่ะโยอาจจะแบบเสียชีวิตหรือพิการปุ๊บแล้วแต่ผมติดคุกใครดูลูกอ่ะ
อ่ะ จ้าใช่
โยเห็นหน้าผมแม่งยิงผมใครดูลูกผม
อ่า ใช่มันมัน
ใครเดือดร้อนอ่ะใช่ไหม
ก็ครอบครัวเราไง
อืมมันมันไม่จบไม่สิ้นใช่
ครอบครัว มันไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมล่ะคือตอนนี้เราจบสิ้นแล้วขอสรุปง่ายๆเลยสั้นๆคือว่านักกล้ามโยหรือว่าโค้กซีโร่ตอนนี้ผมได้เคลียร์ใจให้จบแล้วและก็ไม่มีการที่ว่าจะต้องไปสืบสาวราวเรื่องอะไรกันต่ออีกต่อไปแล้วเขาสองคนคือมิตรภาพเหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิมข้าวหม้อเดียวกันที่กินกันข้าวมาเนี่ยที่อยู่แต่ข้างในเนี่ยข้าวที่ผมกินด้วยกันนี่มียางครับไม่ใช่ข้าวไม่มียางเข้าใจป่ะกินแล้วต้องมีความคิดต้องรู้เว้ยคนนี้เว้ยคนในบ้านวงเล็บมีเว้ยแค่นี้แค่นี้เขาดีเขาผมดีใจมากเลยที่สองคนนี้ดีแบบว่าคบกันเหมือนเดิมอ่ะผมบอกตรงนี่แหละคือความสุขใจของผมที่ผมอยากจะทำวันนี้ผมดีใจที่ว่าเห็นน้องผมที่กลับมาดีคืนดีกัน
ใช่
ผมพูดเสมอแหละผมพูดกับเอ็กซ์ตั้งแต่วันแรกแล้วยันวันนี้ยันออกรายการช่องที่แล้วที่ที่ผ่าน
อ่ะตอน
อืม
มาผมพูดตลอดผมรู้ว่าผมทำผิดทั้งทั้งที่ความที่มันเป็นเพื่อนมันหนักมือ
อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าคนเราเวลาเมาขาดสติหมด
รู้อันนี้กูเข้าใจอันนี้ที่เรานั้นไม่ขาดติ
ใช่ทุกคนทุกคนทุกคน ทุก
อ่า
แต่ตรงเนี้ยมึงขอโทษกูมาแต่อยากให้ขอโทษต่อหน้า
คนครับ อืม
อ่าใช่
มันแล้วเดี๋ยวมันผิดเดี๋ยวมันให้ขอโทษต่อหน้ามึง
อ่า
อืมเอาอย่างนี้
ถือว่า
นี่ต่อหน้าสื่อ
อืม
เหตุการณ์วันนั้นนะเพื่อน
เออ
จ้าเอาเลยเอาเลยเพื่อน
มันหนักมือไปจริง
อ่า
เราเองก็เมาแกก็รู้อยู่ใช่
อ่า
เออ
ป่ะบางทีมันอาจจะเยอะแยะมากไปผมขอโทษแกแล้วกันผมผิดผมไม่เสียผมขอโทษแกขอโทษเพื่อน
อ่า อ่า
เออ
ไม่ผมก็ มันก็แบบจะว่าเราถูกคนเดียวไม่ได้เราก็ต้องผิด
เออ
อืม
อืม
ถ้าเราไม่ไปซาเวียเราไม่ไปทำให้มันเกิดเรื่องเพื่อนก็คงไม่มาทำเรา
อ่า
เราก็ต้องขอโทษเพื่อนที่ทำให้เพื่อนลำบากใจในวันนั้นถูก
เพื่อลำบากใจ
อ่า
ป่ะ
โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
โอเค
ช่วยทำมาหากินเพื่อนเลย
อ่า กอดหน่อยไว้เพื่อนถ่ายรูปอ่ะอันนี้พวกผมนะครับถึงผมจะ อายุน้อยกว่าคนอื่นเขาแต่ผมก็ต้องดูแลพวกนี้อยู่แล้วยังไงก็แล้วแต่พวกผมสามคนสี่คนพวกน้องผมเจ็บไม่ได้แค่นั้นเองผมคิดแค่นี้และต้องดีกันครับใครจะเกลียดจะโกรธผมไม่รู้น้องผมต้องมาเป็นที่หนึ่งครับ
ผมฝากนิดนึงแล้วตอนนี้บางทีชีวิตคนมันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่สื่อนะบางทีเนี่ยผมเมื่อหนึ่งกาลครั้งหนึ่งไปโอพิโลผมจดสื่อตามระเบียบทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เราจะนำเสนอนะขอนำเสนอในในความที่มันถูกต้องหน่อยแล้วก็เราต้องคิดว่าการนำเสนอแล้วมันได้อะไรคนดูได้อะไรเพราะว่าช่องผมเนี่ยทำมาเนี่ยมันมี
อ่า อืม
อี พี เคลียร์จงเคลียร์ใจอะไรเงี้ยเพื่อต้องการให้ทุกคนสมานฉันท์ไปที่ไหนก็เป็นเพื่อนกันพวกกันเอาง่ายๆเลยทุกๆสื่อละอยากจะให้
อืม
ชัดเจน
ชัดเจนเนาะชัดเจนอย่ามา
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนหน่อยชัดเจนหน่อยคือว่าอย่าไปแบบว่าโยนอักษรตัวย่อตัวนี้อะไรเงี้ยคือมันมันมันจะเป็นทางทำให้คนอื่นเขาไปคิดแล้วก็ไปแทงคนนู้นไปสื่อให้คนนี้มันไม่ดีเข้าใจว่าแค่นี้ก็คือว่าอยากให้เข้าใจอ่ะให้สื่ออ่ะใช่ป่ะใช่ไหม
คลุมเครือ อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับผม และยิ่งช่องผมตอนนี้จุดยืนแน่นอนครับไม่มีการโปรโมทไม่มีโฆษณาอะไรที่มันซับซ้อนอะไรมากมายเลยครับทำด้วยใจจริงช่องผมทำเพื่อต้องการให้สังคมยอมรับกับในมุมที่เราเคยผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อยากจะนำเสนอว่าพวกเรานี่แม่งคือโจรกลับใจแล้วก็
เรากลับใจได้เราเป็นคนดีได้
คือใช่ต้องการเป็นคนดีแล้วต้องการที่
ขอแค่โอกาสให้พวกผมแค่นั้นเอง
ใช่มีโอกาสให้พวกผมพวกผมก็จะทำให้เต็มที่ให้สังคมเนี่ยมันดีขึ้นนะว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ผมจะทำเต็มที่
ทุกวันนี้พวกผมก็ทำอาชีพสุจริตกันทุกคน
สุจริตครับสามารถสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างทุกคนอ่าสุดท้ายนะ
ครับผม
พิธีกรก็ต้องเป็นให้สุดนะ
สุดท้ายนะครับผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยเก่งอาจจะไม่ค่อยคล่อง
อ่า ฝากนะครับคอมเฟกหวานหอมอร่อยทำมดเอ็กบางแคนะครับ
มดเอ็กบางแคคอมเฟกผมเบกผมเบี้ยว
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวก่อนฝากผลงานแต่ละคนก่อนดิโยโย
อ้าวโย
มีครับแซนด์วิช
โยมีอะไรอะไรครับอ่าพูดเลยอ่ะ
แต่มิตรทักได้เฟส
เอามาป่ะเอามาไม่เอามา
พูดเลย
ไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้เอามา
อ่าอ่าโยโยมีอะไรครับ
ชุลหุกไปหน่อยคือ
อ่าโยมีอะไรตอนนี้ค่ะพูดกล้องเลยครับ
คือว่าตอนนี้ผมกับแฟนผมก็ทำแซนด์วิชเจอกันได้ครับที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยศูนย์สิริกิติ์ทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์
อันละ ชิ้นละ
ยี่สิบห้าบาทครับ
โอเคครับ
โอ้โหแพงเปล่าของเสียเปล่า
ไส้ทะลัก
มา ไส้ทะลัก
กินวันนี้
ไส้ไส้มึงหรือไส้ไส้นั่น
ใช่
กินวันนี้ขี้ยันวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่กิน
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องให้หนูรีวิวอีก
ไม่ใช่
ต้องให้หนู
เออ
ให้หนู
รีวิว
เออ
รีวิวให้หนู
กินวันนี้ขี้ยันวันพรุ่งนี้ครับ
ที่ที่พรุ่งนี้เลยเหรอครับ
จะเจอกับแม่ค้าสาวสวยหุ่นดีได้ทุกจันทร์ถึงศุกร์
เอาดีๆ
เอาดี
สาวสวยหุ่นดี
มาป่ะแม่ค้ามาป่ะ
ๆแม่ค้ามาแม่ค้ามาแม่ค้ามา
แม่ค้ามาแต่แต่จะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไวๆจะเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวเขาจำหน้าแม่ค้าไม่ได้เอาเฮ้ยร้านพี่โยนี่หว่าแม่ค้า
อ่า
ได้ไหมได้ไหมขอขอหน้า
ได้
ขอเชิญแม่ค้า
ขอเชิญ
อ่าแม่ค้า
หน่อยครับ
อ่
แม่ค้าหน่อย
ครับแม่ค้าแม่ค้าเข้ากล้องหน่อยครับแม่ค้า
า
เออเชิญหน่อยครับ
แม่ค้า
มาเร็วมาเร็ว
อ่า
เดี๋ยวไปร้านปุ๊บ
แม่ค้ามานี่มานี่อ่าแม่ค้าอยู่นี่ครับ
แต่ไปร้านจะจำไม่ได้ให้ร้านใครให้ร้านโยปะวะเฮ้ย
อ่
เออ
เข้าร้านผิดปะวะ
าแม่ค้าแม่ค้าอ่า
เออ
แม่ค้าอยู่อ่ะ
เฟซบุ๊กชื่อจริงผมเลยครับพินโยชัยเฉลิมวงศาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
เฟซบุ๊ก
แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้าหนึ่งห้า
เห็นไหมคอลเซ็นเตอร์โทรไป
ช้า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 โจสวัสดิ์มึงเล่าช้าช้าพูดช้าช้า
ถ้าเกิดว่า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า ถ้าเกิดว่ามีงานทำบุญมีงานฝากขึ้นบ้านหรือจะไปซื้อไปฝากใครฝากเด็กทำบุญอะไรแล้วแต่โทรมาสั่งได้ครับออเดอร์มีทุกไส้มีทุกหน้า
พูดเลยเขาพูดเลยเขาเขาไม่อยากพูดก็ผ่านมาเลย
อะไร
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เราพูดนะพูดไอ้เหี้ยผมนะที่เดิมครับ
เออ เออ อ๋อ
ถ้าใครมีรถผีมาขายได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่รับไม่รับไม่รับผีกลัว
ไม่เอาไม่ไม่รับใช่ป่ะ
หรือว่าอะไรที่ขโมยมาก็มาขายได้
ครับผี นี่วันนั้นนะมี เอฟ ซี
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่เป็นไรเอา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 
เอฟซีมา
เท้าความหน่อยเท้าความ
ร้านก่อนมาจบแล้ว
เขาก็เข้าร้านไงไอ้เรื่องร้านไง
หน่อยไม่เป็นไร เท้าความหน่อยเท้าความอ่ะเท้าความอ่ะให้เขาเท้าความหน่อย
เอฟ ซี เอฟ ซี มาเออเออนี่เรื่องจริงเลยนะลูกค้าคือที่จากเล่าเรื่องว่าเคยเล่าว่าผมติดติดติดผงแล้วมีคนทักเข้ามาหาพี่ผมอยากผมอยากเลิกของจากรายการโค้กซีโร่คนเข้ามาทักเราก็เลยอธิบายเขาบอกว่าการเลิกอะนะมันต้องมีกำลังใจถ้าเกิดทางบ้านน้องไม่มีกำลังใจน้องโทรมาหาพี่พี่ให้คำปรึกษาน้องได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าไปเอาที่ไหนนะไม่ใช่ไปเอาของ
อ่า
<laughs> ตอนนี้กูถามคำเดียวเลยว่าฮัทเชยยังอยู่มาสองอาทิตย์มันบอกฮัทเชยแล้วพี่เพิ่งผมเพิ่งฮัทเชยมาสองวันนี่เองกี่ครั้งสี่ห้าครั้ง
รีบไปเติมซะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูบอกว่ามึงฮัทเชยแล้วแสดงว่ามึงใกล้หลุดแล้ว
เออ
อีกสองอาทิตย์มึงหลุดแน่นอนมึงหลุดแน่นอน
อืม อืม
ตอนนี้ทำงานแล้วครับ
เออดี
มีลูกครับ
เราให้คำแนะนำที่ดี
น
นึกว่าแบบว่าตอนนี้เกมไปแล้ว
ไม่ครับทำงานแล้ว
ทำงานแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราก็ให้คำปรึกษา
ทำงานแล้วนี่ครับ
สุดยอด
น้องๆ
นี่นะ
จากรายการโค้กซีโร่นะ
โอ้โหนี่นะ
อืมฝากของเนี่ย
อ่ะต่อไปฝากของหน่อยนะครับก่อน
นั่นแหละหมดเอ็กอะไม่ฝากอะ
มดเอ็กอ่ะมดเอ็ก
ก็ผมเหมือนเดิมนะร้านสักผมนะแท็กทูเทิดไทยมดเอ็กบางแคนะเทิดไทยแปดสิบหกนะบางแคครับ
สักสีเขียวได้สีเหลือง
อ๋อไอ้ร้านนี้เคยเห็นอยู่เห็นน้องสักมาประหลวดประหลวดเต็มเลย
เอ้ยใช่ที่สักดีๆใช่
ประหลวดสี
ทุยอ่ะ
สักสีอะไรนะสีเหลืองแต่ออกมาสีเขียวเหรอ
นะ งานงาน
โอ้โห
งานงาน
เลือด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 ผสมมา
เขาเขาบอกเป็นงาน
อย่าไปตกใจอย่าไปตกใจ
เป็นงานฟีนอน
ยาพินอนอ๋
งานใหม่
ตั้งเข็มสูง
อ
นะแท็กทูเหมือนเดิมครับแท็กทูเทิดไทยทักมาได้ครับ
อันนี้ตั้ง
Facebook มดเอ็กบางแคมดเอ็กเพชรสันทัดนะครับทักมาได้ยี่สิบสี่นะครับแล้วขนมคอนเฟกนะหวานหวานกรอบๆอร่อยเคี้ยวไปไม่เหมือนที่หนูบอกแน่นอนไม่มีติดฟัน
น่า น่า เป็นไง
ถ้าติดเอามาเฟี้ยงหน้าไอ้โค้กได้
ติดจมูกติดจมูกติดจมูก
เออ
แล้ว
อร่อยหวาน
แล้วพวกอะไรอะไรสักแยกขายมีขายไหมหมึกเข็มเข็ม
อ่า
มีหมด
อ่าครบ
มีหมด
มีหมดอุปกรณ์การสักเนี่ยติดต่อได้ที่ร้านผมมี
ครบ
แล้วหมึกนี่หมึกนี่น้ำเปล่าเพียบเลย
หมดแล้ว หมึกนี่น้ำหมึกประมาณฝาหนึ่งนะน้ำเปล่าโลหนึ่ง ไม่มีครับผมผมหัวหัวครับหมึกอย่างดีช่างสักเรามีพร้อมนะอุปกรณ์สะอาด
อ่า แต่ของผมก็เหมือนเดิมนะครับร้านมอเตอร์ไซค์รับซ่อม
รับขโมยแล้วรถขโมยมาได้เลย
รับซ่อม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 ไม่แต่งแรงครับแต่งเดิมๆนะครับมีอะไร
รถสีได้หมด
อ่า
โทรโอนย้ายปรึกษาได้เหมือนเดิมมี
อืม
เขาเรียกอะไรนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็โทรมาหาผมหลายคนนะให้คำปรึกษาไปหลายคนการโอนการย้ายนะครับ
นี่และที่ขาดไม่ได้นี่บอกไป
ฝากด้วยครับสบู่สครับ
สครับโค้กซีโร่
อืม
ผิวขาว
นะครับผิวนี่บอกตรงเลยว่าขาว
แล้วก็
นอนไม่หลับกลับมาเครียดพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
เออเฮ้ยเฮ้ยอาการนี้เป็นบ่อยอาการนี้เป็นบ่อย
นี่ต้องใช้ตัวนี้ผมเคยโดนไปแล้ว
เหรอ
เป็นไง
จริงเหรอ
ใช่แล้วตื่นมาไม่มีปวดหัวไม่มีตื่นมาสมองโล่งคิดเรื่องงานเรื่องอะไรดีเลยอย่างพี่อย่างพี่หนุ่มเนี่ยต้องได้โดน
แหละไหนเหรอ
ใช้ใช้ยังไงเนี่ย
ใช่เพราะทำทำงาน
ฮะ
ดูดดูดหรือว่าไง
ไม่ใช่ยัดจมูกเข้าไป
อ๋อยัดจมูกเหรอ
ทุย
อ๋ออ๋อเออ
ตัวนี้แล้วสมองจะโล่งตื่นมานี่แบบว่าไม่ถ้ากินเหล้าไปไม่มีแฮงเลย
เหรอ จริงเหรอ
อืมจริงจริงจริงมันมันเหมือนเอ้ยจริงนะตีนุ่ม
เออ เรื่องจริง
เหรอ
เฮ้ยผมผม
กินพอตื่นมาแม่งอยากจะทำงาน
ผมซื้อไปฝ่ายแมนจรันเพื่อนผมได้ไหมเนี่ย
โอ้ยแบรนด์นี่ต้องแดกเป็นโอ่งนะ
แดกโอ่งเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะหน้ามันเครียดตลอด
ไม่ไม่ไม่ต้องแปะต้องแปะค่าทำแบบประมาณไอ้สัตว์ให้มันซึมเข้าไปเองไอ้เหี้ยอ่ะ
เออ ก็แปลก และอย่าลืมนะฝากด้วยผลิตภัณฑ์นะครับมีเรื่อยๆนะครับในตะกร้ามีเข้าไปดูตะกร้าเลยโอ้โห
ฝากด้วยนะครับ และอีกอย่างครับแก้วโค้กซีโร่ยังมีอยู่ใน
แก้วใส่น้ำแข็งวันนี้นะ
เฮ้ยแม่งเก่ง
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ละลายหมดแล้ว
เฮ้ย
ดูดิดูดูพ่อบ้านดูพ่อบ้าน
เว้ยนี่นี่
อ่า
ดูนี่
นี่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 กูใส่มาจริงๆ
อ่าอ่า
นี่
เมื่อวานเต็มแก้ว
นี่
อ่า
มาอีกวันตอนเช้าตื่นมาเหลือครึ่งแก้วอ่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะนี่
ใช่เหรอ
ไม่เกินจริงด้วยเหลือครึ่งแก้วนะเออแต่ถ้า
กูกูไม่โกหกกูไม่โกหก
น้ำแข็งไม่เหลือ
เหลือเต็มแก้วอ่ะเกินจริง
น้ำแข็งน้ำแข็งครึ่ง
โอ้ยโปรโมทเกินไปหรือเปล่า
กูไม่กูไม่กูไม่โกหกจริงก็กูใช้
ยอด
เอ้ยผมก็ใช้อยู่
อยู่ เออ
แล้วเป็นไงใช้เป็นไง
เมียใช้กูไม่ได้ใช้ ไม่ก็เคยไม่เคยบอกกูทีแล้วว่าไม่ใช้ยังไง
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่พ่อบ้านผมพูดมาในที่ตีหนุ่มพูดมานั่นคือว่าอยู่ในเพจ
อ่า
Zero Shop นะครับ
อ่า
อ่า
Zero Shop เป็นเพจใหม่ที่เราเปิดมาเพื่อเอ่อนำสินค้าทุกๆอย่างให้มา เอฟ ซี ได้ช้อปปิ้งกันนะครับก็เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับฝากด้วย
ได้ ส่งเสื้อมีไหม
มีครับผมเร็วๆนี้แน่นอนนะเสื้อแบรนด์ Zero
มีหมดมีหมด ขอไม่ได้นะ
ขอของไม่ได้
เสื้อแบรนด์ Zero
แบซิโร่
พวกผมต้องไปเข้าไอ้หนูต้องเข้าไปตะกดในตะกร้าเอาไปซื้อเอา
ตะกอตะกร้าโอ้
เออ ขอไม่ให้ต้องไปกดเอา
กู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 ได้มาตัวเดียวครั้งแรกครั้งเดียว
เฮ้ยได้ด้วยเหรอโอ้โหพูดเป็นเล่น
ตัวเดียวครั้งแรกที่มันทำงานเลยเออแล้วทุกวันนี้ก็ยังแขวนอยู่อย่างนั้นยังไม่ได้ใส่เลย
พูดเป็นเล่น <laughs> เอา
แล้วไม่เดี๋ยวจะบอกแก้ข่าวก่อนว่าเรามันไม่ได้ตู่กันนะแล้วบอก
อ่า เออบอกเลยไม่ได้ตูด
อ่า
มี
เบอร์เสียเบอร์เสีย
เบอร์เซีย
เบอร์เออเออเออ
นักกล้ามเบอร์เซียโค้กซีโร่พี่โค้กแล้ว
โอ้โห
เออเออขอถามหน่อยขอถาม
โอ้โห หรือว่าวันนั้นโดน วันนั้นโดนเอาดีๆ
ขี้พุ่งเลยนะไอสัตว์โดยขอโยเนี่ย
ไอ้เชี่ยแล้วแต่ก่อนกูอยู่กับมึงด้วยไอ้เชี่ยอยู่ด้วยกันแล้วโอ้โหไอ้เอ้ย
ไอเอ็กซ์มึงกับกระเทยแก่ คำว่าเบอร์เนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างนะภาษาคุกอย่างคนเรา
ใช่ เบอร์ของขึ้นห้อง
อ่า
เบอร์ของเข้าแดน
อ่า
เบอร์
เมียลื่นทะเลาะเบอร์หัว
เบอร์หัว
เบอร์หัวเออมีหลาย
ตัวเอง
นั่น
มันใช้
อย่าง
แหละมันมันใช้ได้ไหม
มันมันใช้ได้หลายอย่าง
เออ
คนข้างนอกเขาคิดว่าเบอร์เนี่ยมันต้องมีอะไรกันอย่างเดียว
เออ
อ่าอ่าอ่า
แต่ในในคุกเนี่ยคำว่าเบอร์มันเบอร์ได้หลายอย่าง
มี ทำลายทุรวาน ใช่
แต่เอาจริงแล้วโดนป่ะ
โดน
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่มีนะครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็ให้เพื่อนบอก
เรา
เออ
จริงๆแล้วไม่ไม่มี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 
ไม่มีไม่มีการเบอร์เนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก
บอกให้เลยว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วมันปกปิดกันไม่ได้
มันบอกไป
มันปกปิดกันไม่
เอาเรื่องพวก
ไม่ได้
ได้
นี้มันปกปิดกันไม่ได้ถ้ามาเออ
ปกปิดกันไม่ได้ และไอ้คนที่มาลงคำว่าเบอร์เนี่ย
ไปศึกษาคำคุกใหม่
มึง นี่นี่นี่สมองอ่ะมึงใช้ด้วยมึงอย่าลงมั่วนะครับสมอง
เออมันเป็นไม่ใช่ลงมันเป็นคอมเมนต์มาเพราะพวกเข้ามาคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย
นะครับ
ไม่แต่แต่มี เอฟซีหลายคนก็ถามนะว่าพี่เบอร์มันคืออะไร
ลงเลย
เออ
เบอร์
บางคนเขาอ่านเขาไม่เขาไม่เคยสัมผัสเนี่ยเบอร์เนี่ยเขาหมายถึงอย่างนั้นอย่างเดียว
อ่
เออ
แต่เบอร์ในคุกเนี่ยก็รู้อยู่เฮ้ย
า
นี่กรีด
เบอร์เบอร์แม่งเลยดีกว่า
อ่า
เบอร์หัว
คือไปถึงเนี่ย
เหมือนก็เลยกรีดหัวก็เบอร์
เบอร์หัว
อ่า
ไปเที่ยววันนี้กูช็อตว่าเดี๋ยวเบอร์แม่งหน่อยวะไอ้เหี้ยไอ้
อ่า ใช่ใช่
บางทีเดินมาเนี่ยถือถือโก้กาแฟไปเนี่ยเบอร์หัวแม่งกดปึ้ง
เออ
อ่า
นั่นเขาก็เรียกว่าเบอร์นะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บางทีพกของขึ้นให้มึงเบอร์ของขึ้นไปดิ
เออ
เออแต่คนมันไม่รู้ไงใช่
เออมันหลายๆอย่าง
ขนาดวันนั้น
ว่า
มันหลายๆ
น่ะเวรเวรตึงๆอะข้าวเหนียวไก่ห่อขนาดนี้บอกเอาขึ้นไม่ได้เวรพี่เสือเอ็กแม่งเบอร์เลย
เข้าเสียเลยเหรอ
เข้าไปกินบนห้อง
นั่งนานเหมือนกันนะ
แล้วจะแดกลงไม่ได้ไหนสัตว์
พอออกมานึกว่าข้าวเหนียวทุเรียนโอ้โห ตายดิ
เข้าไปก็เหนียวไก่อะ
กู
ไอ้เหี้ยแล้วจะแดกลงอ่ะนั่นน่ะ
ตอนเอาขึ้นมาข้าวเหนียวไก่ไอ้ที่ออกมาข้าวเหนียวทุเรียนแล้วใครแดกอ่ะ
เออ
ไอสัตว์กูตาบอกอย่าพูดเรื่องนี้ให้ใครรู้
โอ้ก็เผื่อมีเม็ดมะม่วงออกมาด้วยมั้งเนี่ยไอ้สัตว์
มันเพลินมันเพลินพี่
ไอ้เหี้ย
งานถนัดงานถนัด
ไม่มีครับไม่มี
เออ
ไม่มี
คำขำคำขำไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้บอกให้เลยว่าตอนนี้นะก็คือสรุปโค้กซีโร่โยไลนะก้าม
จบประเด็นนะครับนี่อะ
จบประเด็นนะครับอ่ะ
ผมฝากนิดเดียวแล้วผมถ้าต่อไปนี้
อ่ะ
เอฟ ซี กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ก็รักช่องของโค้กซีโร่ก็นี่ครับฝากโยไลน์ด้วยนะครับนะก็ไปติดตามไปติดตามผลงานแล้วก็อุดหนุนสินค้าเขาด้วยนะ
ฝากติดตามผลงานด้วยเออ
ใช่ครับ
ครับนะ
ไปวิ่งล็อตใหญ่ที่ไหน ภาคใต้
ร้อนใหญ่
ก็แบ่งกับมึงเลยก็แบ่งกับมึงเลย
เลิกแล้ว เลิกแล้วไม่มีครับแจสโนยาเสพติด
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่แล้วทีหลังอะบินโยชัยเหลิมสามันยาก
เออ
บินโยนักก้าไอ้โยนักก้าเพื่อน
โย
โย
จริงเพราะว่าตอนนี้โซเชียลโซเชียลมันมันมันติด
กรุงเทพ
กรุงเทพมึงอยากได้ไหมกู
ติดคำพูดแล้ว
กรุงเทพ
มันมันยาวไป
พูดตรงเลย มันยาว
อ่า
เออมันมันยาวไป
โยโยนะกล้ามไปนะ
กทม
เออ
โยสักไม่เปิดร้านไม่ไม่สักเหรอ
เออแล้วสั่งวะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแล้วแต่ว่าน้องชายน้องชายรับจ้างสักอยู่แต่ว่า
อ่าบอกอ่ะแค่แค่
อ่าฝากร้านเลยดิ
ไม่แต่แต่ถ้าผมพูดไปปุ๊บเดี๋ยวร้านเอ็กดับเลยอะ
ฝากร้านหน่อยอ่ะตอบ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูให้มึงดูผลงานมึงแม่งเช็ดแม่งก็กูอยู่
อ๋อ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูทับไปแล้วไอ้สัส
พอพอ
มึงจะมาดักกูได้ยังไงวะ
บอกไม่ถ้าโยแท
พอเพื่อนพอเพื่อน
ถ้ามาแทงเองอ่ะกูไม่อยากฝากไม่ต้องฝากนะร้านน้องฝากหน่อยร้านน้อง
อ่ะฝากร้านน้องน้อง
เออ
ไม่ใช่ก็รู้อยู่
ไอโยมึงจะดูไหม
น้องชาย
งานมันเยอะช่วงนั้นนะเข้าใจป่ะ
อ่าน้องชายทำงาน
แต่วันนั้นอ่ะมันเมาจริงเพราะว่าเส้นแม่งแบบเส้น
นี่
เออ
เส้นเล็กอ่ะ
ไม่ต้องอะไรหรอก
ปกติมันแทงสวยนะ
แทงสวยแต่มันวันนั้นมันเดินเส้นเล็กอ่ะ
ปกติมันแทงสวยนะ
กูบอกโย เดี๋ยวกูวาดขึ้นไปมึงไม่ต้องวาดเองมึงไม่ไว้ใจกูเหรอกูบอกโยวาดดีกว่าเพื่อนอืมกูแทงไม่วาด
แทงไม่วาด
แม
อย่า
แล้วเป็นยังไง
่
ขึ้นไปหลับไปยังไม่ตื่นมาโอ้โหพี่ศาสตร์กูมันจมูกบานกูว่า
ตอนนั้น modern มีผมด้วยนะ modern ผมวาดไปมีผมด้วยเดี๋ยวมันต้องใส่เส้นผมใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า อ่า
เออ
ก็เมาไงไปมาแม่งกลายเป็นโหนก
อยากรู้เหรียญ
ไม่ผมผมมันเยอะไปมันลำบาก
ที่เออ
ตัดผมเลย
ไอสัตว์ที่
แม่งกลายเป็นโหนก
มึงไม่แทงมันปลาบอสีเลยไอสัตว์
ถ้าพี่ไปย้ายเสร็จผมบอกเลย
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วผมก็เมาหลับมันก็แทงมันก็เมาตื่นมาโอ้ยเหี้ยไปเป็นอย่างนี้ โอ้ยเหี้ยจะ
แต่มันแทงดีนะโยมันแทงเก่งดีนะ
เออโยแทงนี้มันไม่วาด
แต่มันขยันเติมไง
เออติดเดิม
มันขยันเติมเติมเติม X เติม X จะได้ภาพบอกว่า
ไอ้เหี้ย
ถือว่าร้านสักน้องชายผมคือยัง
เออ
อ่า
ไม่มีหน้าร้านตอนนี้แต่ว่ารับจ้างสักอยู่ทั้งทั้งงาน handmade งานเครื่อง
อ่าพวกคือ
บอกเฟซได้
อ๋อมี
บอกเฟซได้บอกเฟซได้
handmade ด้วย
เฟสทอมอัศวินแคททูหรือกันตพันธ์ชัยเฉลิมวงศา
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้เลย
เดี๋ยวขึ้นไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปเลย
หรือว่าติดต่อผ่านมาทางผมได้เลยนะครับในราคาย่อมเยารับรองว่าสีไม่ผสมน้ำเหมือนร้านเอ็กแน่นอนแล้ว
นะ
แล้วก็แทงวันนี้เสร็จวันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีแบบว่าดึงอะไรนะแทงวันนี้เสร็จเดือนหน้าไม่มีอย่างนั้นไม่มีนะ
ว่าเดี๋ยวมึงไปตัดต่อมึงเอาตรงนี้ออก
ตอนนี้นะในฐานะที่ผมพ่อบ้านขอขอจบการเคลียร์ใจของโค้กซีโร่กับโย
เข้าใจกันแล้วทุกอย่างแก้ปม
นะครับ
ปมปมสิบห้าปีได้จบลงวันนี้แล้วอืม
ปมสิบห้าปีสิบหกสิบเจ็ดปีนะ
สิบห้าปี
เออ
สิบเจ็ดปีแล้วนะเกินสิบห้าเพราะว่ากูออกมาก็เกินแล้วแหละนะว่าเนี่ยปมเนี้ยเคลียร์ใจกันแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องถามแล้วโค้กโดนเบอร์ไหมโยไลน์ไปมอมยาโค้กไหม
เออ อืม
เออไม่ต้องแล้ว
ไม่ไม่มี
ไม่ต้องแล้ว
ทุกอย่างกระจ่างใน อี พี
จ้างหมดแล้ว
อันนี้เป็น อี พี ตัวอย่างด้วยนะครับน้องๆที่ใครเพื่อนกันนะสมัยที่เรายังโกรธ
ทะเลาะกัน
เออ
ทะเลาะกันคือเคืองกันหรือยังไงจะแทงกันหรืออะไรไงสุดท้ายก็
มีอะไรให้คุยกันตรงๆดีกว่ามาคุยกันดีกว่า
อ่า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 
มีอะไรจับเข่าคุยกัน
ทุกอย่างมันคุยกันได้เพื่อน
คุยกัน
ที่มัน
ฝูงมันมันฆ่ากันไม่ได้หรอกถ้าเพื่อนฝูงที่จะฆ่ากันคือมันไม่ใช่เพื่อนแล้ว
ครับ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
เพราะสุดท้ายอะไรรู้ป่ะพอถึงวันตายแม่งมึงก็ต้องไป
เออ
กูก็ต้องเผามึง
เออ
มึงก็ต้องไปโห
อยู่ดี
สุดท้ายเรื่องจริง
เอาโหสิกรรมให้กูไอ้สัตว์
ใช่
เรื่องจริง
ตอนนี้ชีวิตเราผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วคนเรามีอายุไม่มากหรอกตอนนี้เหลืออยู่เนี่ยทำงานหาเงินดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
ถูกป่ะ
ใช่
ถูก
ถ้าเราพลาดไปอีกรอบนึงแล้วเนี่ยชีวิตที่เหลือน้อยเนี่ยมันจะไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่
อะไรเลย
อะไรแล้ว
เหลือเลย
มันจะไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือเลย
แล้วทุกวันนี้ก็บอกแล้วอย่ามามีเรื่องผมถ้ามีเรื่องผมไปเจอที่โรงพัก
อ่า
ผมแจ้งความ
มึงยังไม่เลิกมึงยังไม่เลิกไอ้นิสัย
ผมพูดได้คำเดียว
เหมือนกันเหมือน
เนี้ย
จี้
กัน
จี้
เหมือนกัน
บอกตรงทุกวันนี้เรื่องจริง
จี้เท่านั้นที่อยู่รอด
จี้เท่านั้นอยู่แล้วเพราะประสบการณ์มันสอนเราแล้วให้เราเก็บอารมณ์ให้ดีที่สุดใครทะเลาะเราไม่เป็นไรมึงโดนมึงทำกูเลย
อืม ใช่ เหมือนกูกูใจเย็น
มึงมึงโดนโดนกูจี้
กูใจเย็น
แต่ไปเจอที่โรงพัก
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องเดี๋ยวนี้
นี่คือมันเป็นอย่างนี้แล้ว ใช่
และยิ่งยุคนี้นะ
ใจเย็น
ยุคนี้โซเชียลแรง
นี่หลายๆหลายๆเรื่องนะมันทำให้เรารู้รู้ศึกษารู้แล้วอะไรว่าผมแม่งถ่องแท้อะไรว่าทะเลาะอะไรก็ทะเลาะได้แต่อย่าไปทะเลาะกับชาวโซเชียล
เออ ใช่ อย่า เออ
ใช่
จริงทะเลาะทะเลาะกับพวก เอฟ ซี ทะเลาะคอมเมนต์นี่อย่าเลย
อย่าเลย
อืม
ผมไม่สู้นะไม่ต้องเม้นมาด่าไม่ต้องอะไรผมไม่ตอบโต้
เม้นมาเลยเม้นมาด่า
ขอเลยพี่ผมยกมือไหว้เลย
เนี่ยเม้นมาด่าเลยผมผมไม่ตอบด่าเลยอยากด่าอะไรด่าเลย
ใช่ผมเข้าใจถ่องแท้แล้วควรที่จะอยู่ในโลกโซเชียลยังไง
เออผมเข้าใจ
คือจะเม้นจะอะไรอ่ะเม้นได้แต่ว่าคือดูจากเหตุการณ์หน่อยไม่ใช่เม้นตามที่คุณไม่รู้จริงอ่ะแล้วคุณมาเม้นอ่ะขอรู้จริงแล้วเม้นอ่ะผมไม่ว่าเออไม่รู้จริงอย่าเม้นเออขอแค่นี้เองเพราะพวกผมอ่ะอยู่กันด้วยมิตรภาพยกคบกันมาลึกซึ้งกว่าที่พวกคุณจะมาเม้นแล้วกันอ่ะผม
ควรที่ อืม
อืมใช่
เม้นมาไม่หนุกเลยเราก็ขี้เกียจลบด้วยไม่หรอก
พูดแค่นี้ เออ เออมัน
เอา
เม้น
เยอะอ่ะ
เอาถามเอาถามตรงนี้เลยพี่รักผมไหม
ผมไม่พูดดีกว่า
เออ
นี่
อะไร
คนนี้ด้วย
พี่อะไรพี่ผมมีเมียแล้ว
เฮ้ย
มึงนี่ผมไม่พูด ผมไม่พูดนะ
ไม่ใช่แล้วผมแล้วผมยังพูดไม่จบยืมตังค์ด้วย
โอเคทราบโอเคทุกคนเคลียร์ใจนะครับ
ครับผม
ก็
สบายใจกันทุกคนนะครับต่อจากนี้ไป
ผมและพี่หนุ่มโยโคกก็ขอ
ขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนเท่านี้
อ่า
อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกด
ฝากกดใช้ ฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับช่วยอุดหนุนการทำมาหากินพวกผมด้วยครับผม
อ่าร้านรถผมต้องเปิดเหมือนเดิมนะครับ
ฝ่ายนี้นะครับช่องกาลครั้งหนึ่งByโค้กซีโร่ขี้เกียจคือมันตอบคำถามเยอะมากเลยผมไม่ได้โปรโมทเว็บนะผมบอกก่อนเลยไม่ต้องทักมานะครับผม
อ่
อ่า
ไม่มีตามเรื่อยใครนะครับทุกช่องทางนะครับอะไรที่มันโปรโมทคือไม่ใช่ช่องผมคือช่องปลอมครับผม
า อ่
ครับผมบาทด้วยครั
ฝากด้วย
าได้
โอเคครับ
บอ่าพี่เดียว
โอเคครับผมอ่างานนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากเพื่อน
เฮ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เอาครับอะไรเพื่อน ตายแล้วก่อนยังไม่ตาย
เฮียมึงยังจะไฟกูปะเนี่ยไอ้เฮีย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ